ครับก็สำหรับการ present ในวิชา Project in Data Science and Business Analytics นะครับผมสำหรับกลุ่มของพวกผมก็จะนำเสนอในเรื่องของแชทบอทสำหรับบริการด้านกองทุนเงินทดแทนนะครับผมหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ CHATBOT for Compensation Fund Service นะครับครับผมก็ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับในปัจจุบันนะครับผมผู้ใช้บริการได้มีการขอข้อมูลข่าวสารด้านการให้บริการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะเนื่องจากอุปกรณ์ที่ใช้ในการเข้าถึงข้อมูลเช่นพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่ารวมไปถึงค่าบริการอินเทอร์เน็ตต่างๆมีราคาถูกลงเป็นอย่างมากครับผมทำให้พฤติกรรมผู้ใช้บริการเองเนี่ยก็ต้องการความรวดเร็วในการจับจ่ายใช้สอยโดยไม่มีข้อจำกัดทางด้านของเวลาในการซื้อขายสินค้าและบริการนี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ให้ทำให้ธุรกิจเนี่ยต้องมีการปรับตัวความเร็วในการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างทันท่วงทีนะครับผมซึ่ง ตัวแชทบอทเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาเพื่อที่จะตอบสนองความเร็วในการให้บริการทางด้านข้อมูลนะซึ่งแชทบอทเนี่ยก็ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในหลายวงการเลยนะครับผมโดยเฉพาะธุรกิจด้านการบริการ ซึ่งก็รวมถึงหน่วยงานภาครัฐด้วยเช่นกันนะครับสำหรับในส่วนของวัตถุประสงค์นะผมก็คือเพื่อพัฒนาแชทบอทสำหรับบริการด้านกองทุนเงินทดแทนนะครับผม แล้วก็ขอบเขตของโครงงานนะครับผมก็คือการพัฒนาแชทบอทสำหรับการตอบกลับข้อความให้ครอบคลุมสอดคล้องกับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็รองรับการให้บริการหลายภาษาอย่างน้อยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับครับผมมาถึงในส่วนของขั้นตอนการดำเนินงานนะครับผมสำหรับการดำเนินงานของกลุ่มเรานะครับทำตาม process ดังรูปนี้เลยนะครับผมหลักการทำงานของ เอ ไอ Chatbot ของเราเนี่ยก็จะเริ่มจาก Chatbot นะครับนำข้อความผ่านระบบ Message ต่างๆ เช่น ไลน์ Chatbot นะครับหรือว่าระบบรับส่งข้อความทางหน้าเว็บเพจเป็นต้นนะครับผมซึ่งระบบเนี่ยก็จะส่งต่อไปยังระบบแชทบอทที่ทำหน้าที่ประมวลผลเพื่อให้เข้าใจข้อความที่ user ส่งเข้ามา แล้วก็ตัดสินใจว่าสิ่งที่ user นั้นต้องการเนี่ยคืออะไร โดยใช้เทคโนโลยี Machine Learning หรือว่า เอ ไอ นะครับผมแล้วก็ส่งข้อมูลต่อให้กับ Backend Server นะครับซึ่งเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่ให้บริการข้อมูลตอบโต้กับทาง Service Dialog แล้วก็คำถามที่พบบ่อยๆนะครับหรือว่าหัวข้อที่ผู้ใช้ถามบ่อยๆหรือว่า เอฟ เอ คิว นั่นเองซึ่ง Backend เนี่ยก็จะทำหน้าที่ตัดสินใจว่า action ไหนเนี่ยหรือว่าข้อมูลอะไรที่ควรดึงจาก Database มาแสดงให้กับ User และเป็นประโยชน์ให้กับ User นะครับ ครับผมก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับแชทบอทนะครับผมเราจะมาพูดถึงตัว เอ ไอ Assistant ก่อนนะครับผม เอ ไอ Assistant นะครับผมเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานในระบบปัญญาประดิษฐ์นะครับผมซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในแต่ละอุตสาหกรรม เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่สามารถตอบโจทย์กับลูกค้าหรือผู้ใช้งานได้นะครับผมซึ่งตัว เอ ไอ Assistant เนี่ยก็สามารถแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆได้ดังนี้นะครับผมก็คือ Conversational เอ ไอ นะครับผม Command Interpreter นะครับผมแล้วก็ Event Classifier นะครับแล้วก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวแรกนะครับผม Conversational เอ ไอ นะครับ Conversational คืออะไรนะครับอย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับผมก็คือพวก Chatbot นั่นเองนะครับผมเป็นเทคโนโลยีหนึ่งในเทคโนโลยี เอ ไอ Assistant เช่นกัน ที่มักจะถูกนึกถึงเป็นอย่างแรกเลยเมื่อพูดถึงตัว เอ ไอ นะครับซึ่งตัว Conversational เอ ไอ เนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นหน้าต่างสนทนาให้บริการตอบคำถามต่างๆที่ User ได้ถามเข้ามานะครับที่เราเคยเห็นกันดีตามแชท Messenger อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็จะมีพวก เอฟ เอ คิว นะครับคำถามที่พบบ่อยก็จะใช้ในการฝึกสอนนะครับผมให้สามารถตอบกลับกับทาง User ได้นั่นเองนะครับสำหรับประเภทที่สองนะครับผม Command Interpreter นะครับผมมีรูปแบบการทำงานเป็นการรับข้อความหรือว่าคำสั่งไม่กี่คำเพื่อตีความและดำเนินการตามคำสั่งที่วางไว้เพียงอย่างเดียวนะครับผมนิยมนำไปใช้ในกับสมาร์ทโฟนรีโมทหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เช่น Call Mom หรือว่า Set an Alarm for หก พี เอ็ม อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะแตกต่างจากประเภทแรกก็คือจะมีการรับคำสั่งเป็นประเภทเสียงนะครับผม อย่างที่เรารู้จักกันดีก็พวกเอ่อ Alexa หรือว่า Siri อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับประเภทสุดท้ายนะครับผม Event Classifier นะครับผมเป็น เอ ไอ Assistant ประเภทเดียวนะครับที่ไม่มีส่วนของการสนทนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะโดยรูปแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพบได้ตามผู้ให้บริการอีเมลจำนวนมากนะครับผมที่เขาจะทำการแยกประเภทอีเมลที่ส่งเข้ามานะครับว่าเป็นอีเมลสแปมหรือเปล่า ซึ่งจะต้องกำหนดพารามิเตอร์บางอย่างที่ช่วยสนับสนุนให้ Assistant เนี่ยสามารถเข้าใจเจตนานั้นได้นะเราจะเรียกพารามิเตอร์เหล่านี้ว่า Entity นะครับตัวอย่างของ Event Classifier ก็คือเช่น การแยกประเภทอีเมลสแปมของ Gmail นั่นเองนะครับผมอย่างรูปตัวอย่างด้านด้านล่างนี้ครับ
ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับ เอ ไอ Assistant Architecture นะครับ โดยสถาปัตยกรรมการทำงานของ เอ ไอ Assistant นะครับประกอบไปด้วย สี่ พารามิเตอร์หลักๆ นะครับ พารามิเตอร์แรกนะครับ User Interface คือหน้าต่างที่มีการตอบโต้ระหว่าง User กับตัว Assistant สามารถเป็นไปได้ทั้งในรูปแบบข้อความ หรือในรูปแบบข้อความเสียง อย่างเช่นหน้าต่างแชทที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน แชทไลน์หรือแชท Facebook นะครับ พารามิเตอร์ต่อไปนะครับ ในส่วนของ เอ็น แอล ยู หรือ Natural Language Understanding พารามิเตอร์นี้จะอยู่ในส่วนของ Process เอ็น แอล พี นะครับ โดย เอ็น แอล ยู จะทำงานลงลึกไปจนถึงความเข้าใจความหมายของคำที่เขียนเหมือนกันนะครับ หรือประโยคที่มีความต้องการคล้ายๆกันนะครับ บางครั้งนะครับ อาจจะล้ำไปจนถึงเข้าใจอารมณ์ หรือการ sentiment analysis จากข้อความนั้นๆด้วยครับ พารามิเตอร์ต่อไปนะครับ Dialog Engine เป็นส่วนที่มีหน้าที่จัดการรูปแบบและประสานงานในการสร้างคำตอบให้กับทาง User นะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ Orchestration Layer เป็น layer ที่มีการเรียกใช้ เอ พี ไอ ต่างๆนะครับ ที่ตอบสนองต่อการทำงานของกระบวนการทางธุรกิจนั้นๆนะครับ โดยนี่จะเป็นหน้าตาการทำงานของสถาปัตยกรรมการทำงานของ เอ ไอ Assistant นะครับ โดยจะเริ่มที่ User Interface ส่งต่อไปให้ Dialog Engine และไปสู่กระบวนการ Natural Language Understanding นะครับ และจะส่งไปให้ที่ เอ พี ไอ ต่างๆ และจะ return ค่าทั้งหมดกลับไปที่ User Interface ครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นกรณีต่างๆที่นำเทคโนโลยี เอ ไอ Assistant ไปใช้งานนะครับผม เคสที่หนึ่งนะครับ Self Service Assistant นะครับ เคสนี้นะครับจะเป็นการให้บริการที่ เอ ไอ จะให้บริการกับ User โดยจะมีขอบเขตหรือคำถามที่ตั้งไว้นะครับผม และคำถามหรือให้การบริการต่างๆ ที่อยู่นอกเหนือจากการให้บริการ เอ ไอ Assistant ก็จะส่งเรื่องหรือส่งเคสนี้ต่อไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นมนุษย์นะครับผม เช่น การให้บริการลูกค้า เช่น การถามตอบคำถามประเภท เอฟ เอ คิว นะครับ กรณีต่อไปนะครับ Agent Assistant นะครับผม คือพนักงานให้บริการกับ User โดยตรง โดยมี Virtual Assistant นะครับ คอยช่วยเหลือตัวพนักงาน เพื่อช่วยในการบริการที่ดียิ่งขึ้นนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบนะครับ อย่างรูปแบบแรกนะครับผม เราจะรับข้อความจาก User ส่งไปที่ Virtual Assistant นะครับ และส่งข้อความที่เราจะตอบกลับไปให้พนักงาน เพื่อใช้ในการตอบคำถาม User นะครับ หรือในแบบที่สองนะครับ คือการเลือกที่จะใช้บริการ Virtual Assistant นะครับ โดยพนักงานจะให้บริการกับ User ไปโดยตรง แต่พอมีเงื่อนไขหรือคำถามอะไรที่ต้องการ อาจจะเรียกใช้งาน Virtual Assistant มาช่วยในการตอบคำถามได้ครับ กรณีสุดท้ายนะครับผม Classification and Routing นะครับ เป็นการนำ เอ ไอ มาใช้ในการจำแนกข้อมูลที่ได้รับ ปกตินะครับจะนำไปใช้กับการแยกอีเมลนะครับ อีเมล spamming แต่เดี๋ยวนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับข้อมูลอื่นได้ครับ เช่น แบบฟอร์ม โพสต์และคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ในส่วนของเครื่องมือที่เราจะนำมาพัฒนาแชทบอทนะครับผม เราได้ใช้ Rasa Open Source นะครับในการทำงานนะครับ Rasa นะครับเป็น Open Source Machine Learning Framework ที่จะช่วยนักพัฒนาสร้างระบบตอบกลับข้อความบทสนทนาอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะในรูปแบบของแชทหรือในรูปแบบของ Voice Based Visual Assistant นะครับ โดยสามารถนำไปใช้งานได้อย่างหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับ ตัวอย่างเช่น Facebook Slack หรือ Telegram โดยการพัฒนาแชทบอทด้วย Rasa นะครับ จะมีเครื่องมือหรือส่วนต่างๆ เบื้องต้นสำหรับการพัฒนาดังนี้นะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ เอ็น แอล ยู Data นะครับผม อย่างที่ สอง ในส่วนของ Response อย่างที่ สาม Story ส่วนที่ สี่ Form และส่วนสุดท้ายคือ Rule ครับผม ในส่วนของ เอ็น แอล ยู Data นะครับ คือเครื่องมือกำหนดประเภท intent ของข้อความนะครับ เพื่อให้ตัว Assistant สามารถเข้าใจข้อความที่ user input และตอบกลับมาได้อย่างที่ตั้งเป้าไว้นะครับผม โดยหน้าตาจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยชื่อของ intent นะครับ และข้อความต่างๆ ที่อยู่ใน intent นั้นๆนะครับผม ในส่วนของ response นะครับ จะเป็นการกำหนดรูปแบบการตอบกลับข้อความจากทาง user โดยจะตอบกลับตามประเภทกลุ่ม intent ของข้อความ หรือข้อความที่ เอ ไอ ตีความหมายว่าอยู่ใน intent นั้นๆนะครับผม ต่อมาในส่วนของ story นะครับ story หรือเรื่องราวที่จะกำหนดให้ เอ ไอ นะครับสามารถตอบการสนทนาได้อย่างถูกต้องนะครับผม ขึ้นอยู่กับบทสนทนาที่เราได้กำหนดเอาไว้ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของ story จะแสดงเจตนาของข้อความผู้ใช้ ตามด้วยการกระทำหรือการตอบสนองของ assistant นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ story นี้คือ story greet and subscribe นะครับผม จะเริ่มที่ทาง user กล่าวข้อความหรือ input เข้ามาที่มีเจตนาคล้ายกับ intent คำว่า greet นะครับ และทางเราจะตอบกลับไปด้วย intent after greet นะครับผมตามลำดับไปเรื่อยๆครับ ต่อมานะครับแบบฟอร์มนะครับ คือการกำหนดการตอบกลับจากทาง user ส่วนนี้มักจะใช้ในกรณีที่ต้องการเก็บข้อมูลให้ตรงตาม format ที่กำหนดเอาไว้ อย่างเช่น การให้ user พิมพ์อีเมลหลังจากข้อความที่ถูกตั้งเป็นเงื่อนไขถูกป้อนเข้ามาครับ ในส่วนของ rule นะครับ rule เป็นการกำหนดส่วนของบทสนทนาว่าจะต้องมีการทำงานต่อไปยังไง ตาม path ที่ทางผู้พัฒนาได้กำหนดไว้นะครับ
ครับมาถึงส่วนของขั้นตอนการพัฒนาแชทบอทนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้พัฒนาแชทบอทเนี่ยก็จะเป็น Rasa ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั่นเองนะครับ เราจะเริ่มจากส่วนของ intent and response นะครับผมก็จะเป็นการสร้างแชทบอทการสนทนาสำหรับกองทุนเงินทดแทนนะครับซึ่งจะมีข้อความที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับแล้วก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับกองทุนบริการทดแทน และก็คำตอบที่เตรียมไว้นะครับก็จะมีการนำมาใช้กับตัว Rasa แล้วก็ทำการทดสอบการทำงานว่าตัว Rasa เนี่ยสามารถ identify ตัวข้อความได้ตรงตาม intent ที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อความที่เราได้เติมเข้ามานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างการทำแชทบอทของเรานะครับผมซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบสร้างแชทบอทสำหรับบริการด้านกองทุนเงินทดแทนเนี่ยก็สามารถเห็นได้ว่าตัว Rasa เนี่ยรองรับภาษาไทยได้นะครับผมแล้วก็มันสามารถทำความเข้าใจภาษาไทยในแต่ละ intent ได้นะครับโดยจากตัวอย่างในรูปนี้ครับที่สามารถตอบกลับเป็นภาษาไทย แล้วก็ตอบได้ตรงตามที่เราได้คาดหวังเอาไว้นะครับครับผมอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้หลังจากใช้คำสั่ง Rasa test นะครับเพื่อดูประสิทธิภาพการทำงานในการแยกประเภท intent and response ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมข้อความที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยจริงๆก็อาจจะต้องมีความคล้ายคลึงกับข้อความที่เราได้นำไป train ด้วยนะครับถึงจะให้ประสิทธิภาพที่ดีออกมาได้นะครับสำหรับในส่วนของการทดสอบการทำงาน เอ็น แอล ยู กับ Rasa นะครับหัวข้อที่เราจะมานำเสนอตอนนี้ก็คือ Sentiment Analysis นะครับผมเนี่ยเราก็จะใช้ library ของ เอ็น แอล ที เค ที่ชื่อว่าตัว Sentiment Intensity Analyzer นะครับก็หรือว่าตัว Wader ในการแยกความรู้สึกของข้อความ โดยเราได้นำตัวโมเดลเนี้ยมาปรับใช้กับ Rasa แล้วทำการเรียกใช้งานผ่านตัว config ของ Rasa นะ Wader นะครับผมหรือว่า Valence Aware Dictionary for Sentiment Reasoning นะครับผมเป็น library ของ เอ็น ที เค นะครับผมที่ใช้สำหรับการแยกประเภทความรู้สึกของคำนะครับผมเป็นประเภท rule based sentiment analyzer นะครับผมที่ขึ้นอยู่กับ lexical features ว่ามีความหมายเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะครับ rule based sentiment analyzer เนี่ยก็คือการทำงานที่ขึ้นอยู่กับกฎที่ตั้งไว้นะครับว่าเราจะให้คำประเภทนี้เป็นคำประเภทไหนนะครับซึ่งตัว Wader นั้นเนี่ยก็จะมีหลักการทำงานโดยการคำนวณค่าของแต่ละประโยคว่าแต่ละข้อความเนี่ยมีคะแนนอารมณ์อยู่ประเภทไหนนะครับเรียกว่า valence score นั่นเองนะครับอ่าครับผมเอ่อโดยตัว Wader เนี่ยก็สามารถวัดค่า valence score ได้จาก ห้า พฤติกรรมดังนี้นะครับผมข้อแรกก็คือ punctuation อ่าจะเป็นการวัดความเข้มข้นของประโยคที่มีผลมาจากเครื่องหมายวรรคตอนนะครับก็อย่างเช่นอ่า the weather is hot ก็อันแรกเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์ก็คือจะมีความเข้มข้นมากกว่า the weather is hot ที่เป็นปกตินั่นเองนะครับ อ่าข้อที่ สอง ก็คือ capitalization นะครับผมก็คือวัดความเข้มข้นของคำโดยเน้นหนักไปทางคำที่มีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับผมอย่างตัวอย่างก็คือ is hot กับ is hot แบบตัวใหญ่นั่นเองนะครับผมข้อที่ สาม คือ degree modifiers นะครับผมก็คือการวัดความเข้มข้นจากคำพวก adverb นะครับก็อย่างเช่น the weather is extremely hot ก็จะมีความหมายเข้มข้นมากกว่าคำว่า the weather is hot นั่นเอง ข้อที่ สี่ ก็คือ polarity shift due to conjunctions นะครับผมก็จะเป็นการดูคำประเภท conjunction นะครับที่สามารถเปลี่ยนความเข้มข้นของประโยคให้เบาลงได้ ก็อย่างเช่น the weather is hot ก็จริงนะครับผมแต่มันเติม but it is bearable ก็คือพอรับได้อะไรอย่างนี้นะครับผมความเข้มข้นของคำเนี่ยก็จะน้อยลงไปจากตัว conjunction นั่นเองนะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ ห้า ก็คือ catching polarity negation ก็คือการวัดประโยคเนี่ยว่าประโยคเนี่ยมีความหมายเชิงปฏิเสธ แต่ว่าไม่ใช่ประโยคที่มีความหมายเชิงลบนะ เช่น the weather is not very that hot อะไรอย่างนี้นะครับ หลังจากได้ตัว valence score เนี่ยตัว Wader เนี่ยก็จะนำไปสู่ขั้นตอนการหาค่า compound นะครับ ซึ่งค่า compound เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการสรุปค่า score ของประโยคนั้นๆนะครับ ก็จะมีสูตรดังนี้นะครับ x ส่วน square root x กำลังสองบวกตัว alpha นั่นเอง x เนี่ยก็จะเป็นผลรวมเป็น sum of valence score ค่าโดยรวมของตัว valence score จะได้ค่า compound ออกมา ซึ่งตัวค่า compound เนี่ยเราก็จะสามารถนำไปหาอารมณ์ที่เราอยากรู้นั่นเองของประโยคอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหลักการทำงานของตัว Wader Sentiment กับ Task Movie Rating นะครับผมว่าเขาทำกันยังไง นำคะแนน movie นะครับ โดยดูจากตัว movie นะครับผมมีขั้นตอนหลายอย่างก็อย่างเช่นการทำ pre-processing การทำ tokenization การทำ POS tagging นะครับผม แล้วก็จะนำมาวัดค่า compound score แล้วก็ได้เป็นคะแนน rating ของหนังนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว sentiment ที่เราได้ทดลองกับ Rasa นะครับผม ซึ่งจะมีตัว demo ให้ดู เราก็ลองใช้โมเดลตัว sentiment intensity analyzer นะครับ ลองใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ลองพิมพ์คำว่า hi ไป ซึ่งตัวโมเดลเราก็สามารถตีความได้เป็น neutral นะครับผมที่ค่า confidence ที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ก็เป็น I'm so sad นะครับ แล้วก็ได้ค่า value ที่ตัวโมเดล predict มาเป็น negative ด้วยค่า confidence ที่ ศูนย์จุดหกสองเก้า นะครับ
โดยในการแสดงตัวอย่างการใช้งานแชทบอทนะครับที่ถูกพัฒนาด้วย Rasa โดยตัวนี้เราได้ใช้ Rasa เวอร์ชันสอง เราจะทำการเพิ่ม intent และ response ลงเข้าไปให้ Rasa นะครับผม โดยเราจะเพิ่ม intent ที่ไฟล์ N L U จะประกอบด้วยชื่อ intent และข้อความต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับ intent นั้น และในส่วนของ response หรือการตอบกลับของเรา เราจะใส่ไว้ที่ domain นะครับ จะตั้งชื่อว่าข้อความตอบกลับอันนี้คืออะไร และทีนี้ก็มาในส่วนของ story นะครับ คือการกำหนดรูปแบบของบทสนทนาว่าถ้าผู้ใช้ส่งข้อความที่อยู่ใน intent นี้จะให้ทางเราตอบกลับด้วย response อันไหนนะครับผม หลังจากที่เราได้เพิ่ม intent response แล้วก็ story ให้กับตัว Rasa นะครับผม เราก็จะต้องฝึก Rasa ด้วยคำสั่ง Rasa train นะครับ หลังจากที่เรา train โมเดลเสร็จนะครับผม เราจะมาดูหน้าตาของ Rasa X กันนะครับ เพื่อแสดงตัวอย่างการทำงานของแชทบอทเรานะครับผม โดย Rasa X เนี่ยนะครับ เราจะสามารถเลือกโมเดลได้นะครับ ที่ใช้ในการสนทนา โดยผมจะทำการเลือกเป็นโมเดลล่าสุด ที่เราได้ train มาสักครู่นี้นะครับ ครับผมต่อมาในส่วนของหน้าตาหน้าต่างแชทนะครับผม เราจะเริ่มคุยกับบอทของเรากันเลยนะครับ โดยเราจะถามเขาว่าชำระเงินได้ที่ไหนนะครับ ทางแชทบอทนะครับผมก็จะตอบกลับมาว่านายจ้างสามารถชำระเงินสมทบทุนได้ สาม ช่องทางนะครับผม ตรงตาม story ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ พร้อมทั้งยังบอกถึง intent ที่เราป้อนเข้าไปนะครับ ว่า intent นี้คืออะไร อันนี้คือ intent payment method นะครับ คือช่องทางการชำระเงินนะครับ ว่าเราชำระเงินได้ทางไหนบ้าง ทางแชทบอทก็จะตอบมาด้วย response ที่ชื่อว่า other payment method นะครับผม เป็นการบอกว่าเราว่าช่องทางการชำระเงินเนี่ย มีทั้งหมด สาม ช่องทางคือที่ใดบ้าง ต่อมานะครับ เราจะถามแชทบอทด้วยคำถามที่ว่าชำระผ่านธนาคารใดได้บ้างนะครับผม ทางแชทบอทก็จะตอบว่านายจ้างสามารถชำระเงินสมทบทุนได้ช่องทางนี้ทั้งหมด สี่ ช่องทางแห่งนี้นะครับ โดยก็เหมือนเดิมครับแชทบอทจะระบุว่า intent ที่ทางผู้ใช้งานส่งเข้าไปคือ intent อะไร แล้วก็จะทำตาม story โดยการ response กลับมาด้วย other method blank นะครับ พร้อมกับบอกค่า confidence ของ intent ที่ user ส่งกลับมาครับผมต่อมาจะเป็นตัวอย่างการทำงานของขั้นตอน sentiment analysis นะครับ เราจะ import library ชื่อว่า sentiment intensity analyzer เข้ามา โดยสร้างคลาสที่ชื่อว่า sentiment analyzer สำหรับโมเดล sentiment analysis นะครับ ฟังก์ชันหลักๆ จะประกอบด้วยฟังก์ชัน convert to Rasa และ process โดยการทำงานจะเริ่มต้นที่ฟังก์ชัน process โดยเราจะเรียกใช้ sentiment intensity analyzer ด้วยตัวแปร S I D และประมวลผลวิเคราะห์อารมณ์ของข้อความออกมานะครับ จากนั้นเราจะส่งต่อผลลัพธ์ไปที่ฟังก์ชัน convert to Rasa เพื่อแสดงออกมา โดยฟังก์ชันนี้จะแสดง value หรืออารมณ์ของข้อความนั้นๆ และค่า confidence ในการทำนายอารมณ์ของข้อความนั้นๆครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเรียกใช้ N L U ของ Rasa เพื่อดูผลลัพธ์การทำงาน อย่างแรกนะครับ เราจะเริ่มด้วยการ train N L U นะครับ ด้วยคำสั่ง Rasa train N L U จากนั้นเราจะรันคำสั่ง Rasa shell N L U เพื่อเรียกดูตัว N L U นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ เราจะเริ่มสามารถพิมพ์ข้อความไปได้เลยครับผม และ Rasa ก็จะประมวลผลออกมา อย่างคำแรกคือคำว่า good job นะครับ จะเห็นได้ว่า ค่า sentiment ของข้อความนี้ที่ถูกวิเคราะห์ด้วย sentiment extractor ของเรานะครับ มีค่าออกมาเป็นบวกและ confidence อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่สี่ นะครับสำหรับ good job ต่อไปเป็นคำว่า so sad นะครับ ได้ค่าออกมาเป็น negative นะครับ และ confidence อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสอง และตัวสุดท้ายนะครับ ที่เราจะทดสอบกันคือคำว่า hello นะครับ ได้ค่าออกมา neutral นะครับ หรืออารมณ์ปกติปานกลางครับผม อยู่ confidence ของค่านี้อยู่ที่ หนึ่ง ครับผม
ครับผมจากผลการทดลองที่ได้ในแต่ละหัวข้อต่างๆนะครับ ก็สามารถสรุปได้ว่าตัว Rasa เนี่ยสามารถทำงานในหัวข้อต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในบางหัวข้อเนี่ยอาจจะมีปัญหาติดขัดหรือว่าไม่สามารถทำได้ แต่ว่าตัว Rasa เนี่ยก็สามารถที่จะ train โมเดลด้วยตัว pipeline สำเร็จรูปของตัวโปรแกรม หรือว่าการนำตัว pre-train model หรือว่าโมเดลที่มีการ train กับ Dataset ไว้ก่อนหน้ามาใช้งานได้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวโมเดลแชทบอทเนี่ยแผนพัฒนาต่อไปของเราเนี่ยก็คือจะนำตัวแชทบอทตัวนี้เนี่ยไป deploy บนแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ deploy ขึ้นเว็บไซต์นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันมือถือต่างๆครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนการต่อไปที่เราจะทำนะครับสำหรับการนำเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ